มีอีกท่านหนึ่งมีอีกท่านหนึ่ง
อ้าวมาอีกแล้วสองเซอร์ไพรส์ซ้อนเลยนะครับ
อ่าพี่ต้นมา
Happy birthday to you.
อันนี้คงต้องเป็นคงต้องเป็นหมาม้านะครับ
เนื่องจากในวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณต้นอธิวัฒน์ก็อยู่กับมูลที่มานานแสนนานแล้ว ก็ขอให้ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะคะ
คร
ขอัให้มีแต่ความโชคดีตลอดไปค่ะ
บ พรมงคลนะครับจากท่านประธาน Day to you.
เอาเวลาเป่าเวลาเป่าลูก เป่าไม่โดน เป่าไม่โดนเป่าไม่โดน มาที่ ไม่ได้นี่ร้อนร้อน มามามา มาเวลาเป่าลูกเอาเหลืออันเดียวแล้วเร็ว
อ่า
มันลงเค้กไปแล้วอ่ะ ไม่ดับนะเออโอเค
ชัยนาทครับ เขาอยากจะมอบอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับคุณแม่ของพวกเขา Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy
Birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday.
ใครจะเป็นคนอวยพร
พี่จ้า
ต้องให้เจ๊ครับ
เจ๊
เจ๊ใหญ่กว่าพี่ยะพี่นะไอพี่พี่ชาติเจ๊ครับ
โอ้เจ๊เจ๊ใหญ่กว่าพี่ชาติ
เจ๊ใหญ่กว่า
เออ
ดังๆหน่อยพูดใกล้ๆ
ขอให้หมาร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่กับร่วมกตัญญูไปนานๆ แล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราทุกๆคนค่ะ
อ้าวปรบมือ อ่าทีนี้
ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ
ยังไม่